ครับ ก็ ขอสวัสดีกับ ทุกคนทุกท่านนะครับที่ ให้เกียรติเข้ามารับชมครับ กับช่องสร้างบุญ Channel นะฮะ วันนี้วันโชคดีครับ หรือไม่ดีก็ลองพินิจพิเคราะห์พิจารณาดูด้วยกันแล้วกันนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ ไม่คาดคิดมาก่อนนะ นะครับ อยู่ที่ใต้ต้นไทร นะครับ ข้างๆเจดีย์ศิลานุยุตนะครับของหลวงพ่อนะครับ สร้างเมื่อพศสาม สามห้านะครับสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเอ้าตรงกันเลย <laughs> ลูกครู ทางนู้นก็สามห้าเหมือนกัน <laughs> เจดีย์ แต่เรื่องเรื่องของเรื่องนะครับเนี่ย เนี่ยครับ ห้า เจ็ด ห้าศูนย์สามครับ ทางนู้นก็สร้างเมื่อปีพศครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับ เจดีย์ศิลานุยุตนะครับของเก่าโบราณโบราณ ที่บรรจุอธิธาตุของหลวงพ่อทุกรุ่นทุกท่าน นะครับ เดี๋ยวจะพา ไป นมัสการกราบศาลหลวงพ่อปุย ผู้ก่อตั้ง สร้าง วัดแห่งนี้นะครับ วัดพันศรี ตั้งอยู่ที่ ตำบลจารพัฒนะครับอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ ซึ่งหลายๆท่านคง เคยได้ยินชื่อมา หลายคนหลายท่านแล้วนะครับ เป็นชื่อที่ระบือลือเรื่องไปทั่ว แผ่นดินแล้วครับตอนนี้ ลองมาดู ว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า เรามากราบขอพรนมัสการหลวงพ่อนะครับ เพิ่งจุดเมื่อเช้านี้ครับ เช้าของ วันนี้ครับ โอ้ นะ จริงๆด้วยครับ ธูปที่จุด ปรากฏ ที่เห็นนะครับนั่นแหละครับ ดูดีๆนะครับท่านผู้ชม ทุกท่าน ตาที่มีบุญนะครับจะมองเห็นเป็นตัวเลขที่ดีๆเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยครับ สรุปได้ว่า เป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่านะครับ มีห้ามีสามมีศูนย์ครับ โอ้สาธุหลวงพ่อ ขอพร ขอลูกขอ ลาภ นะครับ ช่วยลูก ช่วยชุมชนช่วยวัดช่วยวา ช่วยผู้คนให้ ประสบกับความโชคดีร่ำรวย ด้วยกันแล้วกันนะครับหลวงพ่อ สาธุ